กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยเนาะครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์ก่อนครับผีเมตานีมาดึงขาครับจนขาไข่ขาเข็ดครับท่านผู้ชมเนาะ น้าหนุ่ยนี่เพิ่นก็เลยเข้าวัดครับท่านผู้ชมใส่บาตรหยาดน้ำให้ผีเมตานีแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วครับท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นผีพ่อผีอ้ายครับท่านผู้ชมเนาะย่างเข้าไปในวัดครับ ขากลับออกมา เจอผู้หญิงครับผมยาวลากดินว่าซั่นครับ FC ยืนอยู่ข้างต้นไม้ใส่ชุดขาวครับ น้าหนุ่ยนี่ เพิ่นคิดว่าเป็นแม่ชีตั้งที่แท้บ่แม่นครับ เป็นผีนางไม้ครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลขน้าหนุ่ยยืนบอกเลขเลยครับท่านผู้ชมเนาะ สามตัวบนสองตัวล่างครับบอกเสร็จแล้วหายแวบเข้าในต้นไม้ครับ FC อู้เฮี้ยนแฮงครับ ไปถามน้าหนุ่ยครับนั่งท่าอยู่ในบ้านครับว่า นางไม้ผู้นี้ จะบอกเลขเด็ดๆตัวใดครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567นี่ครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ FC
ครับผมน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ฝันดีที่บ่ครับน้าหนุ่ย
ก็ฝันดีอยู่ครับ
ครับผมเว้าสู่ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าไปทำบุญครับผม
โอ้ไปทำบุญครับ
ไปทำบุญใส่ข้าวใส่อาหารหวานข้าวให้ ผู้ล่วงลับนะครับ
อืมครับผม
ให้พ่อให้พี่ให้ญาติพี่น้องนะครับ
ครับผม
ที่วัดครับผม
ครับ
ที่วัดป่านะครับ
โอ้วัดป่าอืม
ครับผมที่วัดป่า
ครับ
ก็เอาอาหารไป เซ่นไหว้ เอาดอกไม้อะไรไปเซ่นไหว้นะครับ
ครับ
ครับ ก็ นานๆทีเนาะครับเนาะวันพระที
ครับ
วันพระทีก็ไปทีหนึ่ง
โอ้ไปทุกวันพระ
ไปเกือบทุกวันพระนะครับผม
ครับ
ไปเกือบทุกวันพระ ก็ไปทำบุญอย่างเงี้ยนะครับไปทำบุญทำ อาหารอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไป <laughs> ทำก็บังเอิญครับบังเอิญไป เห็นผู้หญิงครับผมอยู่
ครับ
เห็นผู้หญิงอยู่ข้างต้นไม้ครับผม
ครับ
พอออกมาจากวัดเนาะ
ครับ
เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวนะครับ
ครับผม
ใส่ชุดขาวมายืนอยู่ข้างต้นไม้
ครับ
ไม่แก่นะครับไม่แก่กลางคนครับผม
อืม โอ้ไม่ค่อยแก่ครับผม
ครับ ผมยาวเลย
ผมยาวเลย
ครับผมยาวเลย
ครับแม่ชีบ่ครับน้าหน่อย
ก็ ไม่นะครับไม่เป็นแม่ชีนะ
ครับ
ผมว่าจะน่า เป็น ผีนางไม้อะไรนี่แหละ
อืมครับผม
ก็กวักมือเรียกเลยครับผม
ครับผม
กวักมือเรียกไปใกล้บอกมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ครับ
เราก็ตกใจนะโอ้ใครมาเรียก
อืม ครับผม
เราก็ตกใจ เรียกไปทำไมเนาะ
ครับ
เขาก็บอกหวยเลยครับผม
โอ้บอกหวยเลย
บอกมานี่มานี่จะบอกเลขให้โอ้โหบอก
ครับ
มานี่จะบอกเลขให้
โอ
บอ้กเอ้า มีเลขอะไรเหรอเราเดินไปหานะครับ
ครับ
เรามีเลขอะไรเหรอ บอกหวยให้เอาหวยไปแทงงวดนี้ 3 ตัวเลย
ครับ ครับผมโอ้
บอก 3 ตัวเลย
สามตัวเลย
3 ตัวเลยครับผม
อื
บอก 3 ตัวเลยบอกเอา
ม
เอาหวยไปแทงบอก524เลยครับ3ตัว
524
524ครับ
ครับผม
แล้วก็2ตัวก็69ครับผม
สองตัวอีก
ครับ2ตัวก็บอกอีกครับ
69
6996ครับผม
โอ้6996 สลับกันเนาะ
ครับ 69ก็สลับกันเลยล่างบนไปเอาไปแทงเลยงวดนี้
อันนี้ผมยาวเลยบ่ครับ
อันนี้ผมยาวเลยครับคน้หน้าตาดีครับผม
โอ อืมครับถ้า
แต่แต่ง หน้าตาก็ไม่ค่อยได้ นั่นเท่าไหร่นะเอาแบบธรรมดาเลยนะครับ
อืมครับผม
ธรรมดาเลย
ถ้าเป็นแม่ชีนี่จะผมสั้นเนาะอันนี้ผมยาว
ใช่แม่ชีนี่ผมสั้นอันนี้ผมยาว
ครับ
ผมก็นึกในใจโอ้สงสัยต้องผีนางไม้แง่ๆเลย
ครับผม
ไปเรียกบอกเราก็ ใจดีสู้เสือเนาะเขากวักมือนะกวักมือมานี่มานี่เราก็เดินเดินเข้าไปหาเลย
ครับผม ครับ เดินเลย
เราก็ไม่กลัวเนาะ
ครับผม ครับ
อยู่วัดก็โอ้ไม่มีอะไรแล้วเรา ในความฝันนะเนาะ
ก็อยู่วัดเนาะ
อยู่วัดในความฝัน
ครับผมอืม
เราก็เดินไปหาเลยเขาบอกเลขบอกมีเลขก็บอกให้บอกถ้าเกิดถูกแล้วอย่าลืมมาทำบุญให้นะ
ครับ อืมครับ
อยากได้ทำบุญนะเขาบอกทำบุญเส้นสังฆทานอะไรไปให้นะ
ครับ ครับ ปกติน้าหน่วยนี่ก็ไปใส่บาตรทุกวันพระบ่ครับ
ครับ ก็โดยมากก็ไปบ้างบางทีก็ไปพระใหญ่ๆนี่ครับ
โอ้
วันพระใหญ่
บางทีก็ไปบางทีก็ไม่ไปเนาะอืม
นะครับผมไม่ ได้ไปอยู่เรื่อย
ครับทำบุญให้พ่อ
นานๆทีครับผมให้พ่อให้
ครับ
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนะครับ
ครับผม
ครับ
พ่อก็เสียแล้วพี่ชายก็เสีย
พี่ชายก็เสีย
โอ้ยมาบอกเลขไหมครับนี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ยังไม่ทันมาบอกเลขเลยมาเล่นเฉยๆครับผม
ไม่ได้ ไม่ได้ฝันเกี่ยวนานแล้วเนาะอืม
ครับเมื่อวาน สองวันสามวันนี้ก็ฝันเห็นนะครับ
อืม
ฝันเห็นญาติพี่น้องเต็มไปหมดเลยทั้งคนตายทั้งคนเป็น
ครับ
มาแบบ ไม่เหมือนคนตายเลยนะ <chuckles> มันก็อยู่ด้วยกันแบบธรรมดาอย่างนี้นะ
โอ้ อยู่ธรรมดาเลยอืม
ครับอยู่ด้วยกันแบบธรรมดาทั้งพี่ทั้งพ่อทั้งญาติพี่น้องเต็มไปหมด <chuckles> บอกเราก็อยู่ด้วยในความฝันบอกก็กินสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เนี่ย
ครับ โอ้ <chuckles> ครับผม
ไม่เหมือนคนตายเหมือนคนยังอยู่ด้วยกัน
โอ้ครับนี่แหละเนาะขวัญมันออกจากตัวจากร่างเรา
<chuckles> ครับ ครับผม
เวลาเรานอนหลับครับ
ครับผม
แล้วผีตานีมาบอกตัวไหนครับวัน
อ๋อ
อาทิตย์ก่อนนี่
ผีตานีงวดก่อนนุ่มบอก294ครับผม
294เนาะ
294ก็อย่าลืมติดตามนะงวดนี้เนี่ย
ครับผม
เอาไปด้วยเอาไปด้วยกันครับ
ครับผมกันไว้ด้วย
เอาไปด้วยกัน กันไปด้วย
เอาครับ FC เนาะระวังผีนางไม้กับผีตานีครับท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นตัวเลขไม่หลายหางเนาะเป็น 3 หางครับ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับ มีหยังอีกครับน้าหน่อย
อ๋อก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีฝันอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีครับ
ครับขอบคุณน้าหน่ยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ให้ร่ำให้รวยนะครับครับผัมสวัสดีครับผม
คร บผมครับผมครับผมเดี๋ยว
ร่ำรวย
ครับผมเดี๋ยวจะจดตัวเลขของน้าหน่ยไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผีนางไม้ครับใส่ชุดขาวผมยาวมาเลยครับท่านผู้ชมบอก3ตัวครับ524 524ครับเลข2ตัวนี่เป็น 6969 96ครับ FC เนาะก็กลับกันจักหน่อยครับกลับกันไว้นำครับผีตานี่ครับอันนี้ผีตานี่เนี่ยก็เคยบอกเลขแม่นครับท่านผู้ชมมาบอกน้าหนุ่ย294 294กระตัดเลนครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหนุ่ยครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ